ปลูกผักทีไร เพลี้ยลง มดขึ้น แมลงกวนใจตลอดใช่ไหมคะ จะฉีดยาก็กลัวสารเคมี วันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับภูมิปัญญาชาวสวนโบราณ ที่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงแม้แต่หยดเดียว นั่นคือการจับคู่ปลูก หรือการหาบอดี้การ์ดให้ต้นไม้ของเรา มาดูกันค่ะว่าคู่ไหนเด็ดบ้าง คู่ที่ 1 กะเพราบวกพริก คู่ซี้ในครัวไทย ใครที่ปลูกพริกแล้วเจอปัญหาเพลี้ยอ่อน หรือแมลงหวี่กวนใจ ให้ลองปลูกกะเพราไว้ใกล้ๆ กันเลยค่ะ กลิ่นฉุนเฉพาะตัวของน้ำมันหอมระเหยในใบกะเพราจะช่วยขับไล่ และทำให้แมลงศัตรูพืชของพริกสับสนไม่กล้าเข้าใกล้ แถมเรายังได้เก็บใบกะเพราไปทำเมนูยอดฮิตได้อีกด้วย คู่ที่ 2 ดาวเรืองบวกมะเขือเทศหรือมะเขือ หลายคนปลูกดาวเรืองแค่เพราะดอกสวย แต่รู้ไหมคะ ว่ารากของดาวเรืองคือสุดยอดนักฆ่าในดิน รากของเขาจะปล่อยสารชนิดหนึ่งที่สามารถกำจัดไส้เดือนฝอยศัตรูพืชตัวร้ายที่คอยกัดกินราก ทำให้ต้นมะเขือเทศ มะเขือ หรือแตงกวาของเราไม่โต แค่ปลูกดาวเรืองแซมในแปลงผัก ก็เหมือนมีเกราะป้องกันให้เลยค่ะ และคู่ที่ 3 ตะไคร้บวกแปลงผัก บอดี้การ์ดรอบสวน นี่คือสุดยอดสมุนไพรไล่แมลง กลิ่นหอมของน้ำมันตะไคร้ที่มนุษย์ชอบ เป็นกลิ่นที่ยุงและแมลงบินหลายชนิดเกลียดมาก การปลูกตะไคร้เป็นแนวรอบๆ แปลงผัก หรือรอบๆ ต้นไม้ที่เรารัก ก็เหมือนกับการสร้างเกราะป้องกันธรรมชาติ ช่วยไม่ให้แมลงบินเข้ามารบกวนพืชผักด้านในได้ดีมาก เทคนิคง่ายๆ แบบนี้ช่วยให้สวนหลังบ้านของเราปลอดสารพิษได้เลยค่ะ หากคุณสนใจอยากลองปลูกพืชคู่หูแบบนี้ เราได้คัดต้นพันธุ์แข็งแรงไว้ในตะกร้าแล้วค่ะ เลือกจับคู่ได้เลย ปลูกติดบ้านวันนี้ อีกไม่นานก็ได้สวนสวยๆ ที่ช่วยดูแลกันเอง แถมมีผักไว้กินแน่นอน